เล่าให้ฟังครับผม
เอาเอาเอางั้นเลยเหรอ
ยังไงครับพี่
ให้คุณตอบเป็นกลอนด้วยนะครับต้องเล่าเป็นกลอนด้วย
เอาเลยครับพี่
มาจะกล่าวบทไป ฟังทางนี้กันหน่อย
เอาง่ายๆดีกว่าเอาง่ายๆดีกว่า
ที่มาของชื่อวง Jingle Bell ใช่ไหมฮะก็คือตอนแรกอย่างที่บอกไปคือนักร้องนำคนแรกเนี่ยจะไม่ใช่จะไม่ใช่น้องก้าวในเรื่อง
จิงกะเบล ครับ
จะเป็นอีกคนหนึ่งนะฮะแล้วเราก็ได้เขาเรียกว่าถูกเชิญไปเล่นดนตรีในโบสถ์
อืม ครับ
แล้วก็มีมือกลองฮะทันครับผมเขาเกิดนึกสนุกขึ้นมาจากเพลง
อืม
Jingle Bell ปกติเนี่ยเขาไปทำเป็นเวอร์ชันร็อก
อืม ครับ
พอทำเป็นเวอร์ชันร็อกปั๊บคนในโบสถ์เขาก็ชื่นชอบถูกใจแต่คนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นแม่ชีที่อยู่ในโบสถ์นี่แทบจะเป็นลมกันเลยก็เลยได้ ชื่อ Jingle Bell
ได้ฉายาได้ชื่อ
อืม
ใช่
ว่าจิงเกอร์เบล
อืมนะฮะก็เลยกลายเป็นจิงกะเบล
ครับผม
นะฮะจะเป็นอย่างอื่นก็ไม่ได้ นะฮะเป็นเอ่อถ้าไม่ชื่อวงจิงกะเบล นะฮะร้องในโบสถ์แต่ชื่อ เอ่อ เอ่อข้ามไปไม่ได้คิด
ก็ว่าอยู่
นะครับผมนะฮะ
รอตั้งนานโถพี่
มาถึง
ผมนึกว่ามี
ไม่มีไม่ได้คิดมานะครับมาถึงเซเลบหนุ่มรูปงามจากเชียงใหม่ของเรานะฮะน้องเจเจเอง
ไม่มีไม่มีครับ
ครับ
นะครับน้องเจเจ ในเรื่องนี้ต้องเล่นดนตรีจริงด้วย
ครับ
แล้วมันต้องซ้อมอ๋อ
ใช่ผมก็จะแบบ ด้วยด้วยด้วยความที่ผมยังเด็กอยู่อะไรครับผมก็เลยจะแบ่งเวลาเป็นแบบว่าเออทำงานตรงนี้สี่วันที่กรุงเทพสามวันก็กลับบ้านไปหาพ่อแม่
เออ เออ โอ
ที่เชียงใหม่อย่างเงี้ยครับ
้
แล้วกลับมาทำงาน
น่ารักเลยนะฮะเดินทางไกลบ่อยมาก
ครับ บ่อยครับบ่อย
มีใครอยากดูแลเจเจเป็นพิเศษไหมครับอ๋อฝั่งนี้นะฮะ
เผื่อมีคนแบบอยากออกค่าเครื่องบินค่า เราเรียนอะไรครับ
เออ มันตรงประเด็นไปเจ มันตรงประเด็นไปนิดนึง
แถวนี้รักกันมากเลยรักกันมากเลย
นะ ก็ไม่เป็นไรครับนะฮะบางท่านบอกเอ๊ะจะออกค่าเครื่องบินนี้ออกยังไงนะครับเราได้ขึ้นเบอร์ เอส เอ็ม เอส ตรงหน้าไปเรียบร้อยนะครับก็สามารถจะส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้นะครับครั้งละสามบาทให้หมดเลยนะฮะ อ่ะนะครับตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเดินทางบ่อยนะฮะ ดูแลสุขภาพด้วย
ก็
เออ
เข้าฟิตเนสบ้างครับแต่
นี่บ้างเหรอ
บ้างบ้างครับแต่ส่วนใหญ่กินอย่างเดียว
เออเออ โอ้โหนี่ขนาดเข้าฟิตเนสบ้างนะนี่พี่ก็เข้าฟิตประจำ
ฟิตเนสนะครับ
เปิดช่องฟิตกินหาของกินทุกวันเลยนะฮะเออ นะครับนี่เต็มที่ของพี่อุ้ยขอโทษนะครับลืมนะฮะ อ่ะนะฮะอีกสิ่งหนึ่งนะครับต้องบอกเลยผู้กำกับเรื่องนี้นะฮะพี่ผินของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวให้เล่านิดนึงให้ปื้มเล่าก็ได้นะฮะถึงการร่วมงานกับพี่ผินหน่อยอ่า
ครับ
คือเป็น ร่วมกับ อีกคนหนึ่งที่เพิ่งเคยจะได้ร่วมงานด้วยครับผมตอนแรกไม่รู้จักผมก็
ครับ
กลัวเหมือนพี่เขาจะดุหรือเปล่าหรือว่าเพราะว่าตอนแรกดูพี่เขาเป็นคนแบบจริงจังกับงาน
อ่าอ่า เจอกันครั้งแรกเจอกันครั้งแรก
ใช่ใช่เห็นจริงจังกับงานเขา
เออ
ผมก็กลัวไง
ครับ
แต่พอได้ร่วมงานกันจริงๆแล้วเนี่ยพี่เขาเป็นคนตลก
เรื่องตลก
ตลกมากในฉายาในกองเนี่ยเขาจะได้ฉายาว่าพี่ผินคำผวน
ผินคำผวน
คือเขาเป็นคนที่
เออ
ผวนเราเราไม่สามารถยกตัวอย่างได้จริงๆเพราะว่าถ้ายกตัวอย่างออกมาแล้วเนี่ยมันมันออกสื่อไปมันจะไม่งามเท่าไหร่
อ๋อ เช่นคำว่า
เฮ้ยแมวก่อนเนี่ย
นี่ต้องบอกเลยนะครับว่า ในทุกๆเรื่องนะที่อยู่ใน True for You ของเราเนี่ยนอกจากความสนุกความฟินที่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับยังมีอีกสิ่งหนึ่งคือเป้าหมายก็คือว่าอยากทำซีรีส์ให้ทุกคนดูแล้วได้อะไรกลับไปได้แง่คิดได้สิ่งดีๆนะฮะอย่างเรื่องนี้เนี่ยแกนมันคงเป็นเรื่องของการปลุกฝันเนาะนะฮะปลุกพลังในตัวเองของทุกๆคนให้กล้าปลดปล่อยแล้วกล้าบอกว่าเราคือใครกล้าบอกว่าเราชอบอะไรทำอะไรนะฮะในเรื่องนี้นะฮะถ้าเกิดว่าจะให้แต่ละคนได้พูดถึงเป้าหมายของตัวเองด้วยในการเล่นเรื่องนี้อยากให้คนดูได้อะไรเออ นะฮะ
เออพี่คชาก่อนเลยครับ
ให้วิชาก่อนนะครับวิชาก็จะมีคำดีๆที่เตรียมไว้เยอะ
แต่เราก็จะตอบไม่ได้นะอะไรที่เป็นแบบทางการอะไรจะจะโยนมาให้ผมก่อนตลอดเลย พออะไรตลกตลกก็เก็บไปเล่นกันเองไม่แบ่งเลย
โอ้ น้อยใจไม่ได้เล่นตลกกับคนอื่นโอ้โหน้ำตาล
ถามว่าเล่นละครเรื่องนี้อยากจะให้คนดูได้อะไรใช่ไหมครับผม
เป้าหมายของพวกเรา
ผมว่าอย่างแรกมันมันสะท้อนให้เห็นหลายอย่างนะอย่างแรกอย่างที่พี่แจ๊คบอกไปคือมันปลุกฝันแน่นอนแหละทุกคนมีความฝันเหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเราจะกล้าแสดงออกมาไหมว่าเราฝันที่จะเป็นแบบนี้เราไม่อายใครที่เราอยากจะเป็นแบบนี้
อืม ใช่ อืม ใช่
และอีกมุมที่ที่ละครเรื่องนี้สะท้อนออกมาคือเรื่องครอบครัวครับสถาบันครอบครัว
อืมอืม
สำคัญมากไม่ว่า ไม่ว่าครอบครัวแต่ละคนแน่นอนอ่ะไม่มีบางคนอาจจะไม่ได้มีครอบครัวที่พร้อมอ่ะ
อืม
แต่สิ่งที่ยังเหลืออยู่นั่นอ่ะต้องรักษาไว้ให้ดี
อืม
ในเรื่องนี้จะมีจะมีสะท้อนให้เห็นแน่นอนครับ
ครับ
ทั้งทั้งเรื่องความฝันเรื่องครอบครัวสำคัญ
นะฮะสำคัญนะและคชาก็เป็นคนหนึ่งที่ดูแลครอบครัวดีมากถ้าถามว่าคชาดูมีวิธีการดูแลครอบครัวยังไงนะครับง่ายๆเลยให้ติดโทรศัพท์บ้านทรู นะครับ เราก็จะได้คุยกับที่บ้าน
สัญญาณชัดมากเลยนะ
สัญญาณชัดมากๆไม่รออยู่ด้วยนะครับผมนะฮะดูแลเพราะว่าบางทีอยู่ไกลกันนะครับเวลาเราต้องการกำลังใจก็จะยกหู
ไม่ร้อนหูด้วย ครับผม แม่ครับ
นะฮะแล้วคนอื่นมีมีมีเพิ่มเติมไหมนะฮะนอกจากการปลุกความฝันนอกจากเรื่องของครอบครัวนะฮะเพื่อนๆล่ะเรื่องเพื่อนๆล่ะ
ไปถึงจุดเสร็จแล้วก็แยกโอเคแต่ว่าถ้าเป็นแบบ
เพราะว่าในเรื่องเออ ได้นี่ได้
เรื่อง อบายมุขเรื่องเงินเรื่องอะไรเงี้ยครับมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
เออ เออ ใช่นะฮะ
ใช่
โดยเฉพาะเรื่องเงิน
ใช่ครับและและยิ่งเป็นแบบปัญหาที่ไร้สาระซึ่ง
นะฮะ
เรื่องผู้หญิงเรื่องแฟนเนี่ยครับซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าแบบจะทำให้เราถึงแตกหักเสียเพื่อนกันไปเลยแต่ว่าเขายก
ใช่ อืมอืม
ยกเรื่องนี้มาเป็นแบบปัญหาหลัก
แต่เอาพูดจริงๆไหม
อ่าแต่ถ้าถ้าจะ
มันถ้าในสังคมจริงๆก็เป็นปัญหาหลักอย่างหนึ่ง
อ่า ก็เป็นปัญหาหลักแต่ว่า
เออ
คือ ก็แฟนก็มาทีหลังผู้หญิงก็มาทีหลังทำไมเราไม่ ไม่เลือกที่จะคีปเพื่อนเราไว้
เฮ้
ในในในเมื่อเพื่อนนี่จะเป็นคนที่แบบอยู่กับเราตลอดไปไม่ได้รู้เรื่องแต่ไม่รู้ว่า
ย
เจ
แฟนแบบจะแยกทางกันเมื่อไหร่
เจ
เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย
เจพูดแล้วนะ เห็นกล้องไหม
นะ
คุณดูไม่
ครับ อะไรนะครับ ไม่ก็พูดพูดอยากพูดอยาก
พูด พูดในสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ถามว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องแฟนถ้าเป็นเรื่องคนสนิทเพื่อนสนิทเราก็ต้องดูแลไหม
ใช่ อ่า ก็ดู
ก็ต้องดูแลค่อยดี
ก็ดูก็ต้องดูอะต้องดูครับ
ก็ต้องดูแลให้ดีสมมุติถ้าเป็นแฟนกันแล้วก็ต้องดูแลกันให้ดี
ครับ ใช่ครับ
นะฮะแต่ถ้ากับเพื่อนแล้ว
ดูแลให้ดีอะ
<laughs> พูดถึงเรื่องประเด็นเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องผู้หญิงในเรื่องนี้แหละนะครับเราก็มีนักแสดงฝ่ายหญิง
อ่า
อ่านะฮะที่ถือว่าเป็นสีสันของเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับทำให้เรื่องนี้เนี่ยดู